คุณนะ รายงานประจำเดือนเสร็จหรือยัง
แล้ว บอสจะมาอยากรู้เรื่องเมนของฉันทำไมอะคะ
เนี่ย ถ้าจะซื่อบื้อขนาดเนี้ยเขียนใบลาออกเลยดีไหม
หรอ
เออ
อุ้ย <laughs> บอสคะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะคือฉันเข้าใจผิดไปเองค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะบอสทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
คุณนะ ทำไมรายงานประจำเดือนของคุณมันถึงได้เละเทะหลุดลุ่ยขนาดนี้ อ่านแล้วจับใจความอะไรไม่ได้เลย รายงานคนอื่นไม่เห็นมีปัญหาเลย มีปัญหาแค่คุณอยู่คนเดียวเนี่ย3 รอบแล้วยังไม่จบเลย
ฉันขอโทษค่ะบอสฉันจะรีบกลับไปแก้ไขให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะไม่มีพลาดอีกแล้วค่ะ
เอากลับไปแก้ไขมาใหม่ แล้วค่อยเอามาส่ง ทำเสร็จแล้วกรุณาอ่านตรวจทานให้ดีๆก่อนเอามาส่ง เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะบอส
อย่าให้มีครั้งที่4นะ
ไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะคะ
มา ฉันฝากเอกสารนี้ไปให้คุณขวัญชั้น3หน่อยสิ ฉันต้องรีบไปคุยงานให้บอสอ่ะ
ได้สิ
ขอบใจนะ
พี่นาพี่นาเข้าบ้านหนูหมด
นี่เอานี่ไปเลยข้าวตาไร่ชาวนา
ฝากใครไม่ฝากดันมาฝากไอ้นา
<laughs> นั่นน่ะสิจะรู้เรื่องเหรอ
อย่ามาดูถูกฉันนะ
ค่ะคุณขวัญ
คุณเจน ฉันขอเอกสารไปตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะ เมื่อไหร่คุณจะเอามาให้ฉัน
อ้าว คุณขวัญยังไม่ได้เอกสารเลยเหรอคะ ฉันฝากนาวเอกสารไปให้ตั้งแต่ตอนสายๆแล้วนะคะ
ก็ยังไม่ได้นะสิ ฉันถึงโทรมาตามคุณนี่ไง
ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันรีบจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ นา ฉันให้เธอเอกสารไปให้คุณขวัญ เธอไปให้หรือยัง
ให้แล้ว แต่เอาไปให้คุณฝันชั้นห้า
คุณฝันชั้นห้า
อืม ก็แกบอกฉันให้ฉันเอาไปให้คุณฝันชั้นห้าไม่ใช่หรอ
ฉันบอกว่าให้เธอไปให้คุณขวัญชั้นสามไม่ใช่คุณฝันชั้นห้า
เอ้า ก็ชื่อมันคล้ายกันนี่นา ขวัญฝัน
สรุปส่งผิดคนผิดชั้น
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ไหวจริง
ทุกคน นี่ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้ว วันนี้ผมก็เลยเอาโบนัสมาแจกให้กับทุกคน และนี่เป็นครีมกันแดดของโบดาน่า ของขวัญปีใหม่ที่ผมจะแจกให้กับทุกคน
ขอบคุณค่ะบอส
อ่ะ
ขอบคุณครับ
บอสคะ บอสลืมโบนัสของฉันหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ลืม แต่ไม่ให้
ทำไมล่ะคะบอส ฉันก็เป็นพนักงานเหมือนคนอื่นๆนะคะ
ทำงานแบบคุณเนี่ย ผมไม่ไล่ออกก็ดีแค่ไหนแล้ว คุณนา คุณค่าของคนมันอยู่ที่ผลของงาน คนอื่นเขาตั้งใจทำงาน ทุ่มเท ใส่ใจ แต่คุณทำงานขาดวินัย ไม่ใส่ใจในการทำงาน ทำงานผิดพลาดบ่อย ขาดความรับผิดชอบ ซื่อจนเซ่อ และที่สำคัญ คุณทำงานไป กินขนมไป เล่นมือถือไป ซึ่งไม่มีใครเขาทำแบบนี้กัน แล้วแบบนี้คุณจะได้โบนัสเหมือนคนอื่นเขาได้ยังไง อยากได้เหมือนคนอื่นเขา ก็ต้องทำงานให้เหมือนคนอื่นเขา ปีหน้าว่ากันใหม่นะคุณนา ถ้าคุณไม่ลาออกหรือถูกไล่ออกไปซะก่อน ขอบคุณมากนะทุกคนที่ตั้งใจทำงานทุ่มเทให้กับบริษัท โบนัสที่ผมให้ทุกคนเนี่ยก็คือรางวัลของคนที่ตั้งใจทำงาน ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนกลับบ้านไปหาพ่อแม่ ไปหาครอบครัว ใช้เวลาในช่วงวันหยุดยาวนี้ให้คุ้มค่าที่สุด อยู่กับครอบครัวให้มีความสุข
ครับบอส
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน เพราะผลงานคือสิ่งที่สะท้อนตัวตน ตั้งใจ ใส่ใจ ขยัน ทุ่มเท ย่อมได้รับผลตอบแทนที่ดี ขี้เกียจ ขาดวินัย ไม่ตั้งใจ ก็ไม่มีใครเห็นคุณค่า
เจนนี่ผ้ากองโตเท่าภูเขาทำไมไม่เอาไปซักฮะทำไมต้องให้บอกให้สอนทุกอย่างเลยหรือไงฮะพ่อแม่แกไม่สั่งไม่สอนเลยหรือไง ว่าก่อนที่จะมาเป็นสะใภ้บ้านเขาเนี่ยมันต้องทำตัวยังไง
สอนค่ะ สอนมาดีด้วย ว่าต้องรักและปฏิบัติกับแม่ผัวให้เหมือนแม่ของตัวเอง แต่ถ้าเจอแม่ผัวปากดีแบบนี้ คุณแม่คิดว่าฉันต้องทำยังไงเหรอคะตบเลยไหมคะ
นี่แกจะตบฉันเหรอฮะ แมน
มีอะไรกันครับ เสียงดังไปถึงหน้าบ้านเลย
แมนมาก็ดีแล้วลูก ดูเมียสุดที่รักของแกสิ จะตบแม่ นี่แม่เป็นแม่ของแกนะ มันยังไม่เห็นหัวแม่เลย
จริงเหรอเจน
จริง แค่จะตบ แต่ยังไม่ได้ตบนี่คราวหน้าก็ไม่แน่นะคะ ถ้าคุณแม่ยังมาลามปามถึงพ่อแม่ฉันอีก ฉันตบจริงๆด้วย
แมนดูสิดูมันพูดกับแม่ มันชักจะเอาใหญ่แล้วนะเมียแกเนี่ย
แล้วแม่ได้ไปด่าพ่อแม่เจนจริงไหมล่ะครับ
แมนถามแม่แบบนี้หมายความว่ายังไง แม่จะว่าแม่ผิดงั้นเหรอ
แม่ครับ แม่ไม่ชอบเจนก็ต่างคนต่างอยู่นะครับ แม่จะให้ผมทำยังไง เจนก็เมียผม แม่ก็แม่ผม ผมลำบากใจนะครับแม่
แม่ เข้าข้างกันเข้าไปรักเมียหลงเมีย
เจน ผมขอโทษแทนแม่ผมด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะ ฉันก็อารมณ์ร้อนไปหน่อยน่ะ
แม่ มีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลย
ก็ใช่นะสิ มันหลอกเงินพี่ชายแกไปซื้อของพวกนี้ทั้งนั้นแหละ ถ้าแกอยากได้อะไรนะ ก็หยิบไปได้เลย
น้ำหอมนี่หอมมากเลยแม่
ชอบไหมล่ะ ถ้าชอบอ่ะ
ชอบมาก
ก็เอาไปเลยนะ แม่อนุญาต
หืมอันนี้ก็หอม หู แม่ กระเป๋าแบรนด์เนม หู ดูสิแม่ หู
ชอบไหมล่ะ
ชอบ
ก็เอาไปสิ มันเอาไปได้เหรอแม่ ได้สิ
งั้นหนูเอานะ แม่ฉันต้องกลับก่อนแล้วนะ ลืมไปว่านัดผู้ชายไว้
แหม แกเนี่ยจริงๆเลย
เอาแปมมาเที่ยวเหรอ
ใช่ แต่จะกลับแล้วแหละ
ก่อนนะแม่ ขับรถดีๆล่ะ
หายไปไหนนะ แมน คุณเห็นขวดน้ำหอมใช่ไหมอ่ะ หายไปทั้ง3 ขวดเลยนะ
มันจะหายไปได้ยังไงอ่ะ บ้านเราก็มีคนอยู่แค่นี้ ใครมันจะเอาไป
อ๋อ เมื่อวานน้องสาวคุณมาบ้านนี่ ฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลย
ไม่หรอกมั้ง น้องสาวผมไม่ได้มีนิสัยขี้ลักขี้ขโมยนะ ถ้าคุณไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองถามแม่ดูให้ก็ได้ แม่ครับ น้ำหอมเจนหาย แม่เห็นบ้างไหมครับ
เห็น ก็น้องสาวแก เห็นว่ามันหอมดี แม่ก็เลยอนุญาตให้น้องแกเอาไป มีอะไรหรอ
แม่มีสิทธิ์แล้วเอาของของหนูไปให้คนอื่น ของส่วนตัวนะคะแม่ แมน ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ ฉันว่าคุณให้แม่ย้ายไปอยู่กับแปมเถอะ
นี่ แกกล้าได้ยังไงมาไล่ฉัน แมน ลูกจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ จะปล่อยให้เมียแก มันไล่แม่แบบนี้ได้ยังไง
แต่เจนเขาก็พูดถูกนะครับแม่ เจนเขาก็เป็นคนในครอบครัวเรา แม่จะไม่รักไม่เอ็นดูเจนเลยเหรอครับ
มันก็แค่สะใภ้ แม่จะไปรัก ไปเอ็นดูมันทำไม
แต่น้องก็ไปเป็นสะใภ้เขาเหมือนกันนะครับแม่ แม่ลองคิดกลับกันสิครับ ถ้าน้องโดนเหมือนที่แม่ทำกับเจนอะ แม่เป็นแม่ แม่จะรู้สึกยังไง ที่ลูกตัวเองต้องไปเป็นขี้ข้า ไปโดนโขกสับแบบนั้น แต่เจนเขารักแม่ เขาไปทำงาน กลับมาเขาก็ทำงานบ้าน ทำกับข้าว ซักผ้า แต่แม่ อยู่บ้านแม่ไม่ทำอะไรเลย
แม่จะไปอยู่กับแปมก็ได้ แปมเหรอลูก
ว่าไงแม่
แม่จะไปอยู่กับแปมนะ แม่ไม่อยากอยู่กับพี่ชายแกแล้วอะ
โอ๊ย ไม่ได้หรอกแม่ ฉันไม่มีเวลามาดูแลแม่ขนาดนั้นหรอกนะ อยู่บ้านพี่แม่นั่นแหละดีแล้ว แค่นี้นะแม่
แปม แปม เดี๋ยวก่อนสิ
เป็นไงครับแม่ ขนาดแปมเป็นลูกแท้ๆของแม่ มันยังไม่อยากจะดูแลแม่เลย แต่นี่เจนเป็นลูกสะใภ้เขาปฏิบัติกับแม่ดีทุกอย่าง แม่จะไม่เปิดใจเลยเหรอครับ
เจนนี่ แม่ขอโทษนะ ที่ผ่านมา แม่ไม่ได้เปิดใจรับเจนนี่ แม่คอยกลั่นแกล้งหนูทุกอย่าง แต่หนูก็ทนเรื่อยมา จนถึงทุกวันนี้ ต่อไป แม่จะรักและเอ็นดูหนู เหมือนลูกแท้ๆของแม่ ให้อภัยแม่นะลูก
แม่อย่าคิดมากเลยนะคะ ที่ผ่านมาเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกค่ะแม่ แม่อย่าคิดมากไปเลยนะคะ ปัจจุบันมันสำคัญกว่า แม่แมนก็เหมือนแม่หนูคนนึงแหละค่ะ ต่อไปเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะแม่
จ้ะ แม่สัญญา
ครับครับครับ ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไปเอาตอนนี้เลยครับ โอเคครับ เอ้า คุณ
พอดีว่าฉันเห็นประตูห้องคุณเปิดไว้อะค่ะ ฉันก็เลยปิดให้ คุณไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกค่ะ
ไม่ใช่คุณ คือผมจะบอกว่าประตูของผมน่ะ ลูกบิดมันเสีย
เปิดไม่ได้อะค่ะ
อืม
คุณ ฉันขอโทษนะ พอดีว่าช่างซ่อมประตูเขาบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงเขาจะมาถึงอ่ะ งั้นคุณนั่งกินก๋วยเตี๋ยวไปก่อนนะ เนี่ย ร้านป้าคำอร่อยมากเลยนะคุณ เป็นร้านประจำฉันเลย
ก็ได้
มีอะไรเหรอคะ
เจน
นี่เจนจริงๆด้วยอ่ะ แล้วนี่แฟนคุณเหรอ ทำไมแฟนคุณพาคุณมากินร้านอาหารข้างทางแบบเนี้ยหึ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณคะ ถ้าคุณไม่ชอบกินร้านอาหารข้างทาง คุณก็ไม่ต้องมากินสิ
แน่นอน ผมไม่กินอยู่แล้วแหละร้านอาหารข้างทางแบบเนี้ย ผมกำลังจะพาแฟนของผมเนี่ยไปนั่งรถเบนซ์เล่น แล้วก็ไปกินอาหารไฮโซ ผมเพิ่งซื้อรถเบนซ์มาใหม่นะ คุณคงจะเสียใจมากเลยสิที่เมื่อก่อนนี้คุณปฏิเสธความรักจากผมอ่ะ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมไม่รู้สึกอะไรกับคุณแล้วแหละ เพราะผมเนี่ยมีคนที่สวยแล้วก็ดีมากว่าคุณเนี่ย เหมาะกับผู้ชายจนๆ แล้วก็ร้านอาหารข้างทางแบบนี้ มากกว่านะ
คุณอย่าไปถือสาเขาเลยนะคะ พอดีว่ามีบริษัท PNK Group มาซื้อที่ดินเขาไปอะค่ะ จากคนธรรมดา ก็กลายเป็นคนมีฐานะขึ้นมานิดหน่อย คุณอย่าไปใส่ใจเขาเลยนะคะ
มองอะไรครับ คุณไม่เคยเห็นคนหล่อ สูง ขาว แล้วก็รวยขนาดนี้เหรอครับ
คนหล่อ สูง ขาว แล้วก็รวย ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ นี่มีคนพูด หรือว่าคุณคิดเองคะ
เออ พี่ขุนคะ พวกเขาก็เหมือนกบที่อยู่ในกะลา ไม่เคยเห็นโลกภายนอก อ่ะ เอางี้ไหมคะ พี่ก็เชิญพวกเขาไปร่วมงานวันเกิดของหนูด้วยสิ เขาจะได้รู้ ว่างานไฮโซ มันเป็นยังไง
เธอนี่ฉลาดจริงๆเลยนะที่รัก ว่าไงครับ ได้ดิ อ้าว ถือว่าคุณสองคนรับปากแล้วนะครับ อย่าลืมไปงานด้วยล่ะ ผมกับแฟนของผมเนี่ยขออนุญาตนะครับ ไปกินอาหารไฮโซก่อน บ๊ายบาย ที่รัก
คุณไปรับปากเขาทำไมอ่ะ คุณก็รู้นี่ว่าพวกเขาตั้งใจจะไปฉีกหน้าเราในงานวันเกิดของเขาอ่ะ
ก็ผมอยากรู้นี่ว่า งานไฮโซที่เขาพูดถึงน่ะ มันจะไฮโซแค่ไหนใช่
ช่างมันเถอะ คุณก็รับปากไปแล้วนี่ ยังไงก็ต้องไปอยู่ดีอ่ะ
เออ เธอมาตรงเวลาดีนะ นี่พวกเธอสองคน มางานวันเกิดคนอื่นโดยไม่มีของขวัญติดไม้ติดมือมาเลยหรือไงฮะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ขุน คนแบบนี้ ถึงจะมีของขวัญมา ก็คงจะเป็นแต่ของขวัญราคาถูก
ถูกของคุณนะ วันนี้วันเกิดคุณเนี่ย คุณพูดอะไรก็ถูกหมดเลยครับ ส่วนพวกเธอ อยากกินอะไรก็สั่งได้เลยนะ ถ้าไม่อยากกินที่นี่ก็สั่งกลับไปกินที่บ้านก็ได้ ไม่มีใครเขาว่าหรอก
แล้วใครบอกพวกคุณสองคนล่ะครับ ว่าพวกเราเนี่ย ไม่มีของขวัญมาให้
นี่มันอะไร
ผมให้
ว้าว เฮ้ย คุณคือท่านประธานบริษัท PNK เหรอครับ ขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะครับ ที่ยอมซื้อที่ดินของผมด้วยเม็ดเงินมหาศาลขนาดเนี้ย
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ เพราะว่าผมไม่อยากได้ที่ดินของคุณละ
ทำไมล่ะครับ ก็ เราเซ็นสัญญากันแล้วนี่ครับ
คุณลองดูดีๆนะครับ ว่าผมเซ็นหรือยัง
ยังไม่ได้เซ็นอ่ะ ทำไมท่านประธานผิดคำสัญญาแบบนี้ล่ะครับ
ก็เพราะว่าผมไม่ชอบที่ดินของคุณแล้วไงครับ ที่ดินของคุณเนี่ย ราคาถูก แล้วก็เล็ก ราคาแค่8-9 แสนเองอะ ผมอยากได้ที่ดินผืนใหม่ที่ใหญ่ๆราคาสัก20 ล้าน เพราะว่าผมเนี่ย จะเอาไว้สร้างเรือนหอ แล้วก็เอาไว้อยู่กับภรรยาของผมในอนาคต ไปจ้ะที่รัก
ท่านประธานครับ อย่าเพิ่งไปครับท่านประธาน ว่าเราคุยกันได้นะครับ ท่านประธาน